คุณเห็นอะไรบ้างในภาพเหล่านี้ ครอบครัว ความรัก ความมั่นใจ ถ้าคุณคิดแบบนั้น ลองฟังเรื่องราวของพวกเขาดูสักหน่อยไหมล่ะ โหเจ๊ ผมได้อั่งเปาเกือบหมื่นแน่อ๋อเหรอ <laughs> งั้นผมไปอวดเพื่อนกันนะ อืม อาม่านะอาม่า เล่ามาตลอดแท้ๆว่าตอนเด็กก็เคยเจอแบบนี้ รักหลานชายมากกว่าหลานสาว แต่พอโตมากลับมาทำกับหลานตัวเองซะงั้น <laughs> ตลกอะ
โอ๊ย จะป่ามาทำไมยะ
ก็อยากปาเฉยๆไปตัวทำไมงับตัวเอง
โอ๊ย จะซีเรียสทำไมเป็นตุ๊ดก็ทำตัวตลกตลกสิ ตุ๊ดกระเทยคนอื่นก็เป็นแบบนี้กันหมดนั่นแหละ ก็จะอะไรเยอะแยะทำไม่ได้ก็กลับไปใส่กระโปรงแม่อยู่บ้านไป
ฉันก็แค่เป็นตัวของตัวเอง ทำไมฉันต้องเป็นตัวตลกให้พวกแกด้วย คุณจะสัญญากับผมได้ไหม
ว่าไงคะ
ถ้าแต่งงานกันแล้ว ผมอยากให้คุณ ลาออกจากงานแล้วมาเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านน่ะ
ฮะ เล่นมุกอะไรอยู่ล่ะคะ ฉันก็ยังรักการทำงาน ยังไงก็ยังทำงานได้อยู่ดี นี่คุณ
ไม่ใช่นะ คือผมก็แค่อยากให้คุณ
เพราะความเคยชินหรือเปล่า หรือเพราะสังคม ที่ทำให้เราทำร้ายความรู้สึกกัน ด้วยภาพจำและความหวังดีแบบนี้